คุณเคยสงสัยไหมว่า ใครกันแน่จะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งในศึกเลือกตั้งครั้งใหม่ที่กำลังเดือดขึ้นทุกวันพรรคสีส้มที่กำลังคึกคักสุดแรง หรือพรรคสีเขียวที่ไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว วันนี้ลำโพงแขวงจะพาคุณเจาะลึกสมรภูมิการเมืองที่กำลังเปลี่ยนหน้าอย่างรวดเร็ว การแข่งขันสุดเข้มระหว่างพรรคประชาชนที่เดินเกมแรงด้วยการเปิดตัวแคนดิเดตนายกครบ3รายอย่างเป็นทางการ กับพรรคภูมิใจไทย ที่แม้ยังไม่เคาะชื่อสุดท้าย แต่ก็ส่งสัญญาณชัดว่าพร้อมชนเต็มกำลัง ทั้งสองพรรคมีเป้าหมายชัดเจนพรรคภูมิใจไทยต้องเร่งโกยคะแนนบัญชีรายชื่อให้มากที่สุด ขณะที่พรรคประชาชนต้องชนะพื้นที่เขตให้ได้แบบถอนรากถอนโคน จึงจะมีโอกาสคว้าตำแหน่งเบอร์หนึ่งที่ต้องการอย่างน้อย 140 150 ที่นั่ง และเมื่อกระแสคาดการณ์เริ่มชี้ว่าพรรคเพื่อไทยอาจหล่นไปอันดับ 3 ศึกครั้งนี้จึงยิ่งร้อนแรงและเปลี่ยนเกมทุกวินาที หากคุณต้องการเข้าใจเกมอำนาจที่แท้จริง และมองเห็นภาพใหญ่ของการเมืองไทยก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องลำโพงแขวงเพื่อไม่ให้พลาดทุกวิเคราะห์สำคัญที่เราเตรียมให้คุณแบบเต็มอิ่ม
สวัสดีค่ะ มาเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะ คือปกติเวลาเราพูดถึงการเมืองไทยก่อนเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
มันก็มักจะเป็นเรื่องขั้วอำนาจเดิมๆใช่ไหมคะ แต่ข้อมูลที่เราได้มาคราวนี้เนี่ยมันฉายภาพที่แตกต่างออกไปเลย
ใช่เลยครับ คือภาพที่ข้อมูลชุดนี้ชี้ให้เห็นเนี่ย มันไม่ใช่แค่การแข่งกันของสองพรรค
ค่ะ
แต่มันเหมือนเป็นการเดิมพันเลยว่า หัวใจของการเมืองไทยในทศวรรษหน้าเนี่ย จะอยู่ที่ไหนกันแน่
โอ้น่าสนใจมากค่ะ
จะอยู่ที่เครือข่ายท้องถิ่นที่แบบจับต้องได้ ซึ่งเป็นเกมที่ฝ่ายหนึ่งถนัดมาก หรือจะอยู่ที่พลังของอุดมการณ์ที่สร้างกระแสระดับชาติได้ในพริบตา ซึ่งอีกฝ่ายก็พิสูจน์ให้เห็นมาแล้ว
การวิเคราะห์ของเราวันนี้ก็คือการถอดรหัสกลยุทธ์ของ2โมเดลที่ต่างกันสุดขั้วนี่เองนะคะ
ถูกต้องครับ
และ2ผู้เล่นหลักที่ว่าก็คือพรรคประชาชนหรือค่ายสีส้ม กับพรรคภูมิใจไทย ค่ายสีน้ำเงิน ซึ่งข้อมูลก็ประเมินด้วยว่าพรรคใหญ่อย่างเพื่อไทยอาจจะต้องหล่นไปอยู่อันดับ3เลย
ครับ แต่ก่อนจะไปถึงเรื่องกลยุทธ์เนี่ย สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดจากข้อมูลเลยก็คือ สัญญาณความพร้อมที่ต่างกันมาก
ต่างกันมากค่ะ
ฝั่งพรรคประชาชนนี่เรียกว่าเปิดเกมรุกก่อนเลย
ค่ะ
ประกาศตัวแคนดิเดตนายก 3 คนรวดเดียวเลย คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ คุณสิริกัญญาตันสกุล แล้วก็คุณวีรยุทธ์กาญจนชูฉัตร
การทำแบบนี้มันก็เป็นการส่งสัญญาณความมั่นใจ ความเป็นเอกภาพของพรรคเลยนะคะ
ใช่ครับ คือบอกเลยว่ามีบุคลากรพร้อม ไม่ได้ยึดติดกับใครคนเดียว ซึ่งเป็นจุดขายของเขา
ในขณะที่ฝั่งภูมิใจไทยก็มีโยนชื่อออกมา3คนเหมือนกันนะคะ คุณอนุทิน คุณเอกนิติ แล้วก็คุณสุภจี
แต่
แต่ในข้อมูลใช้คำว่ายังไม่สะเด็ดน้ำ
ใช่ครับ คือยังไม่เป็นทางการ ความแตกต่างตรงนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
บอกได้เยอะเลยครับ มันสะท้อน DNA ของแต่ละพรรคเลย พรรคประชาชนเขาขายอุดมการณ์ขายความเป็นสถาบัน การประกาศตัวเร็วก็ตอกย้ำภาพนั้น
แต่สำหรับภูมิใจไทยที่เก่งเรื่องการเมืองเชิงปฏิบัติการ เจรจาต่อรอง การที่ยังไม่ประกาศชื่อเป็นทางการเนี่ย มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเกมที่ใหญ่กว่านั้นก็ได้ครับ
เกมที่ใหญ่กว่า หมายถึงการเปิดพื้นที่ไว้สำหรับดิวการเมืองต่างๆ หรือเปล่าคะ
อาจจะเป็นอย่างนั้นเลยครับ คือยังไม่ปิดประตูซะทีเดียว ทำให้ยังมีไพ่ในมือ ในขณะที่พรรคอื่นเอง ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์หรือเพื่อไทย ก็ยังไม่ได้เปิดตัวครบ 3 คนเหมือนกันนะ
กลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ไปแล้วนะคะว่าต้องมี 3 คน
ใช่ครับ เหมือนว่าเสนอชื่อคนเดียวอาจจะไม่พอแล้วในยุคนี้
พอพูดถึงกลยุทธ์ของแต่ละพรรคตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ข้อมูลชี้ให้เห็นภาพที่เหมือนเป็นกระจกสะท้อนของกันและกันเลย
ใช่เลยครับ คือโจทย์ของสองพรรคนี้แทบจะตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิง
ค่ะ
เรามาเริ่มที่ภูมิใจไทยก่อน ความท้าทายใหญ่สุดของเขาคือการเพิ่มสสบัญชีรายชื่อ หรือ Party List
อ๋อ
คือต้องไม่ลืมว่าเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ย เขาได้สสเขตมาตั้ง 68 คนนะครับ เยอะมาก
เยอะมากค่ะ
แต่ได้ปาร์ตี้ลิสต์มาแค่ 3 คน จากคะแนนพรรคทั่วประเทศล้านกว่าคะแนน
พอพูดถึงสสเขตของภูมิใจไทย เราก็มักจะได้ยินคำว่า บ้านใหญ่ควบคู่กันมาเสมอ พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมคะว่าเรากำลังหมายถึงอะไร
ได้เลยครับ เวลาเราพูดถึงบ้านใหญ่เนี่ย เรากำลังหมายถึงกลุ่มผู้มีอิทธิพล หรือตระกูลการเมืองที่คุมคะแนนเสียงในพื้นที่นั้นๆ มานาน
ค่ะ เป็นเครือข่ายที่แข็งแกร่งมาก
ใช่ครับ แข็งแกร่งมากในระดับท้องถิ่น ผลก็คือคนในพื้นที่อาจจะเลือกตัวบุคคลที่คุ้นเคย มากกว่าเลือกพรรค นี่เลยเป็นคำตอบว่าทำไมเขาชนะเขตเยอะ แต่คะแนนพรรคในภาพรวมกลับไม่สูงตาม
เข้าใจแล้วค่ะ แปลว่าถ้าอยากเป็นพรรคอันดับหนึ่งจริง ๆ ก็ต้องทำให้คนทั้งประเทศเลือกแบรนด์ภูมิใจไทย ไม่ใช่แค่เลือกผู้สมัครในพื้นที่
ถูกต้องเลยครับ ต้องสร้างกระแสพรรคให้ได้
ซึ่งก็กลับไปที่ปัญหาของพรรคประชาชนที่เจอปัญหาตรงข้ามเป๊ะๆเลย
ครับ
คือกระแสพรรคหรือคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ถล่มทลาย แต่ความท้าทายคือจะแปลงกระแสนั้นให้เป็นชัยชนะในระดับเขตให้ได้มากที่สุดยังไง
ใช่เลย ภารกิจของพรรคประชาชนคือต้องทำสงครามภาคพื้นดินให้แข็งแกร่งขึ้น ต้องเปลี่ยนสิ่งที่เรียกว่า Air War หรือกระแสในโลกออนไลน์
ค่ะ
ให้กลายเป็น Ground War ที่มีประสิทธิภาพ คือการปักธงสสเขตให้ได้มากขึ้น ข้อมูลระบุตัวเลขที่น่าสนใจไว้นะครับว่า
ตัวเลขชี้ขาด
ใช่ครับ ตัวเลขชี้ขาดสำหรับพรรคที่จะเป็นอันดับหนึ่งครั้งหน้า คือต้องมีสสรวมกันให้เกิน 150 ที่นั่ง
อ๋อ ดังนั้นเส้นทางสู่ชัยชนะของทั้งสองพรรคก็คือการพยายามเอาชนะจุดอ่อนของตัวเองให้ได้นั่นเอง
ถูกต้องครับ
เมื่อสักครู่เราพูดถึงจุดอ่อนของภูมิใจไทยเรื่องปาร์ตี้ลิสต์แต่ดูเหมือนว่ายุทธศาสตร์ที่แหล่งข้อมูลพูดถึงเนี่ย คือเขาเลือกที่จะทุ่มสุดตัวกับจุดแข็งของตัวเองแทนหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ แทนที่จะไปสร้างแบรนด์ในสิ่งที่ไม่ถนัด เขากลับเลือกทำให้สิ่งที่ตัวเองเก่งอยู่แล้ว แข็งแกร่งขึ้นไปอีกหลายเท่า
ยังไงคะ
ข้อมูลบรรยายภาพไว้ชัดเจนเลยว่า นี่คือการเดินเกมดูดบ้านใหญ่ครั้งใหญ่มาก ทั้งจากชลบุรี เพชรบุรี นครปฐม หรือแม้แต่สุพรรณบุรี
โอ้โห
ที่ทยอยเปิดตัวเข้าร่วมแบบไม่ต้องหลบๆซ่อนๆอีกต่อไป มันคือการแสดงพลังอย่างเป็นทางการเลย
เหมือนเป็นการผนวกรวมการเมืองท้องถิ่นเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพรรคในระดับชาติเลยนะคะ
ใช่ครับ และในข้อมูลมีตัวเลขเป้าหมายภายในของเขาด้วย ซึ่งต้องบอกว่าทะเยอทะยานมาก
เท่าไหร่คะ
จากฐานเดิม 71 ที่นั่ง ตั้งเป้าหมายไว้ที่ 140 บวกลบ แล้วก็ประเมินกันเองว่า 130 ที่นั่งน่าจะมาแน่
โห แล้วมีเป้าหมายแยกรายภาคด้วยใช่ไหมคะ
ๆ มีครับ อย่างภาคใต้ที่ไม่เคยเป็นฐานเสียงหลักมาก่อน ตั้งเป้าไว้ถึง 30-40 ที่นั่ง ภาคกลาง 40-50 ที่นั่ง แล้วก็ภาคอีสานอีก 40-50 ที่นั่ง
เพิ่มจากฐานเดิมมหาศาลเลย
ครับ แหล่งข้อมูลใช้คำเปรียบเปรยที่เห็นภาพมาก ว่านี่คือยุทธศาสตร์ รุมกินโต๊ะ
รุมกินโต๊ะ
คือการฉวยจังหวะที่พรรคอนุรักษ์นิยมอื่น ๆ อย่างพลังประชารัฐ หรือรวมไทยสร้างชาติกำลังอ่อนแลลง แล้วเข้าไปกวาดฐานเสียงมาเป็นของตัวเอง
แล้วก็มีโมเดลที่เรียกว่ายกจังหวัดได้รัฐมนตรีด้วยอันนี้คืออะไรคะ
มันคือข้อเสนอทางการเมืองที่ตรงไปตรงมาและทรงพลังมากครับ คือตั้งเป้าเลยว่าจะต้องกวาดสสให้ได้ทั้งจังหวัด
ทั้งจังหวัดเลย
ครับ เพื่อแลกกับตำแหน่งรัฐมนตรีหนึ่งตำแหน่งสำหรับจังหวัดนั้นๆ เป็นการสร้างแรงจูงใจที่ชัดเจนมาก ซึ่งข้อมูลระบุว่ากำลังทดลองโมเดลนี้ในพื้นที่อย่างสตูล พัทลุง แล้วก็กระบี่
แต่โมเดลแบบนี้มันมีความเสี่ยงไหมคะ คือมันเดิมพันสูงมาก ถ้าเกิดกวาดมาได้ทั้งจังหวัดแล้ว แต่สุดท้ายพรรคไม่ได้ร่วมรัฐบาลขึ้นมาล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แน่นอนว่าเสี่ยงสูง แต่ในมุมของภูมิใจไทยนี่อาจเป็นความเสี่ยงที่คุ้มค่านะครับ
อืม
เพราะถ้าทำสำเร็จมันจะเปลี่ยนจากแค่การชนะเลือกตั้ง เป็นการผนวกพื้นที่นั้นเข้าว่าเป็นฐานที่มั่นของพรรคอย่างถาวรเลย
ฟังยุทธศาสตร์ฝั่งสีน้ำเงินแล้วก็ต้องบอกว่าน่ากลัวมาก <laughs> เป็นการเดินเกมภาคพื้นที่แข็งแกร่งจริง ๆ แล้วทั้งหมดนี้ส่งผลต่อเกมของพรรคประชาชนยังไงคะ ในเมื่อครั้งที่แล้วชนะเลือกตั้งได้เป็นที่หนึ่ง แต่ก็ยังตั้งรัฐบาลไม่ได้
บทเรียนครั้งก่อนทำให้เขาตระหนักว่า แค่เป็นพรรคอันดับหนึ่งอาจจะยังไม่พอครับ
ค่ะ
ก็เป้าหมายของพวกเขาครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การชนะ แต่ต้องเป็นการชนะแบบเด็ดขาด ชนิดที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ ซึ่งข้อมูลที่เราได้มาอ้างอิงคำพูดของคุณสิริกัญญาและคุณธนาธรที่มองไปถึงเป้าหมายที่ตัวเลข 250 ที่นั่งครับ
250 ที่นั่ง โอ้โห นั่นมันคือกึ่งหนึ่งของสภาเลยนะคะ คือจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้เลย จากฐานเดิม100กว่าที่นั่ง อะไรทำให้เขาคิดว่าเป้าหมายนี้มันสมเหตุสมผลขึ้นมาได้คะ
ก็คือบทเรียนครั้งใหญ่ที่ว่านั่นแหละครับ แหล่งข้อมูลอธิบายว่าทีมยุทธศาสตร์ของเขาประเมินแล้วว่า หากได้สสต่ำกว่า 250 ที่นั่ง
ค่ะ
พวกเขามีโอกาสถึง 80-90%ที่จะถูกสกัดกั้น จนต้องกลับไปเป็นฝ่ายค้านอีกครั้ง ไม่ว่าจะด้วยกลไกของสว หรือการรวมตัวของพรรคคู่อำนาจเก่าก็ตาม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือแทนที่จะชนะแบบเฉียดฉิวแล้วไปลุ้นเอาดาบหน้า ก็เลยเปลี่ยนเกมไปเลย เป็นการเรียกร้องฉันทามติจากประชาชนให้ดังและชัดที่สุด
ถูกต้องครับ ชนิดที่ว่าปฏิเสธไม่ได้เลยตั้งแต่แรก มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่เพื่อเปลี่ยนภูมิทัศน์การเมืองทั้งหมด
อืม
มาตรฐานเสียงปัจจุบันจะประเมินว่าแข็งแกร่งอยู่ที่ประมาณ 140-150 ที่นั่ง แต่การตั้งเป้าที่ 250 คือการส่งสารไปยังผู้ลงคะแนนเสียงว่า ถ้าต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ต้องมอบอำนาจให้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
มันคือการเปลี่ยนโจทย์จากการเลือกพรรคอันดับหนึ่งไปสู่การเลือกเพื่อจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวเลยทีเดียว
ใช่เลยครับ
ดังนั้นภาพที่เราเห็นจากการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ คือการเตรียมเข้าปะทะกันของสองปรัชญาทางการเมืองที่ต่างกันสุดขั้วจริง ๆ ฝ่ายหนึ่งกำลังสร้างเกมภาคพื้นดินที่แข็งแกร่งที่สุด
ครับ ค่อยๆ ดูดกลืนเครือข่ายอำนาจท้องถิ่นเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตัวเองอย่างเป็นระบบ
ในขณะที่อีกฝ่ายกำลังพยายามต่อยอดกระแสความนิยมระดับประเทศ ให้กลายเป็นคลื่นสึนามิทางการเมือง ที่จะซัดเอาชนะทุกกลไกอำนาจแบบเดิมๆ
ข้อมูลชุดนี้ฉายภาพได้ชัดเจนมากครับ ถ้าเปรียบเป็นเกมกระดาน ภูมิใจไทยกำลังเล่นหมากรุกอย่างใจเย็น ค่อยๆ เคลื่อนตัวหมากที่มีพลังสูงไปควบคุมพื้นที่สำคัญทั่วกระดาน
ส่วนพรรคประชาชนก็เหมือนกับกำลังเดิมพันทุกอย่าง เพื่อที่จะรุกฆาตให้ได้ในตาเดียว
เดิมพันที่สูงมากของทั้งสองฝ่าย ซึ่งผลลัพธ์ของมันจะไม่ได้ตัดสินแค่ว่าใครจะได้เป็นรัฐบาล แต่จะบอกเราด้วยว่าโมเดลการเมืองแบบไหนที่จะประสบความสำเร็จในยุคสมัยใหม่
การวิเคราะห์ทั้งหมดนี้ก็ทำให้เกิดคำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดตามมาว่า ในภูมิทัศน์การเมืองที่กำลังจะถูกครอบงำด้วย 2 โมเดลที่ต่างกันสุดขั้วแบบนี้ ระหว่างโมเดลอำนาจท้องถิ่นเชิงปฏิบัติ กับโมเดลกระแสอุดมการณ์ระดับชาติ แล้วพื้นที่ของผู้ลงคะแนนเสียงที่อยู่ตรงกลาง หรือคนที่ไม่เห็นด้วยกับทั้งสองแนวทางสุดโต่งนี้จะอยู่ตรงไหน แล้วท้ายที่สุดโมเดลใดจะพิสูจน์ตัวเองว่าสามารถกำหนดทิศทางอนาคตของประเทศได้สำเร็จค่ะ